ค่ะก็หลากหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันนะคะเพราะอยากเห็นมากการเตรียมตัวถ่ายเซ็กซี่ของคู่รักสะบึมรมคู่นี้
ครับ ติดตามกันละกันนะครับแต่เห็นแว่วๆมาบอกว่าจะเป็นแค่การถ่ายภาพคู่2คนเท่านั้นจะเป็นไงเดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกัน
อ้าวอุ๊ยตายละ ได้ค่ะโอเคเริ่มต้นข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะกับอีกหนึ่งคอนเสิร์ตค่ะย้อนเวลาระเบิดความเฟี้ยวเลยนะคะเขาว่าอย่างนี้
อีกแล้วเหรอครับย้อนเวลา
เฟี้ยวอีกแล้วถ้าเป็นพี่ต้องเฟี้ยวแน่นอนค่ะกับคอนเสิร์ตนี้เลยนะคะ
ครับ
Cat to the Future นั่นเองรายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับคอนเสิร์ตเพลงยุค 90 Cat to the Future ค่ะคอนเสิร์ตที่พาคนดูทุกท่านเนี่ยนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปสู่ความสนุกในยุควงดนตรีแบบเทปและก็เทพทั้งหลายนะคะโดยมีศิลปินรุ่นเก่าสุดฮอตที่คุณคิดถึงค่ะทั้งวง Kidnappers นะคะสยาม Secret Service ออนารี ทีชยเดช พราว สี่เต่าเธอ Two Days Ago Kiss และฟูตองค่ะได้พากันขนเพลงฮิตสุดเจ๋งมาระเบิดความสนุกในค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งทำเอาคนรักเสียงเพลงได้ย้อนอดีตรื้อฟื้นความทรงจำในช่วงชีวิตที่ผ่านมาค่ะบอกได้เลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่คุ้มค่าแก่การรอคอยของแฟนๆเพลงยุค 90 จริงๆค่ะ
ดอกไม้ประตูจากกันดินทราย กับไม้แดง แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ขอบรั้วและริมทางเดิน ก็ล้วนจะมีคำถาม บ้านนี้จะงามอย่างไร จะไม่มีเธอ เพราะว่าใจของเธอคือบ้าน ของ
เรียกได้ว่านะครับจัดเต็มกับทุกบทเพลงในอดีตนะครับที่ยังคงเป็นที่จดจำกันได้ครับและความสนุกแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกแน่นอนครับหากแฟนเพลงยุคเก่ายังคงอยากจะนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไป ถึงอดีตกันอีกสักครั้งหนึ่งแหละครับ
ดิฉันเสียดายจริงๆ ทำไม
คือผมชอบที่เขาเขียนว่า
ค่ะ
สำหรับแฟนเพลงที่ย้อนกลับไปในอดีต
อืม
นะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยที่ได้คุยกันไปปุ๊บพี่ลูกแก้วหูยคนนี้เขาเปลี่ยนมานะ kidnapper นะคนนี้รู้จักใช่ไหม
ไม่มีใครรู้จักเฮ้ยแต่เชื่อว่าแฟนเพลงรุ่นพี่เนี่ยต้องอินแล้วก็ฟินมากๆแน่นอนกับคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้อยากให้จัดอีกครั้งนะคะ
สมัยตลับ เทป A เทป B ที่เทปด้าน B จะไม่ค่อยมีเพลงฮิตเท่าไหร่ต้องเป็นเทปด้าน A เลยใช่ไหม
อย่ามาพูดไม่ชอบไม่รู้จักแต่เวลากรต้องใช้ปากกาหมุนแค่นี้